สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft กันนะครับผมนะท่านผู้ชมรู้จักเตียงหรือเปล่าครับใช่แล้วเตียงนั่นก็คือเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ด้านหลังผมเอง ซึ่งแน่นอนหน้าที่หลักที่มันสามารถทำได้แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ สามารถใช้นอนได้ครับท่านผู้ชมนะโดยการที่กดใช้งานไอเทมนะครับนะหรือคือปุ่มวางบล็อกกันเนี่ยคุณจะตั้งเป็นปุ่มไหนก็ได้หรือถ้าเล่นในโทรศัพท์ คุณก็กดที่เตียงเลยนะปั๊บ นี่ครับท่านผู้ชมนะก็จะเป็นการนอนภายในเกม Minecraft แต่ว่าหน้าที่ของมันมันไม่ได้ทำได้แค่นอนครับท่านผู้ชมนะมันยังสามารถทำอย่างอื่นได้เลยก็อย่างเช่น คุณสามารถนำเตียงนอนของคุณไประเบิดในมิติอื่นได้โดยการที่กดวางเตียงก่อนหลังจากนั้นก็กดไปที่เตียงครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะมันก็จะเป็นประมาณนี้ และถ้าคุณกดปุ่ม respawn คุณก็จะมาเกิดอยู่ที่เตียงล่าสุดที่คุณนอนนะครับนะคุณต้องนอนก่อนนะคุณถึงจะเกิดนะโอเคมาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าในวันนี้นะครับนะผมก็จะพาไปดูเจ็ดเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเตียงภายในเกม Minecraft มันจะมีอะไรกันบ้างแล้วก็ไปดูกันเลยไป้าย เย่ เรื่องที่หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายน ปีคศ สองพันสิบเอ็ด Crying Obsidian เคยมีแผนว่าจะถูกใช้เป็นบล็อกที่ทำหน้าที่รีเซ็ตจุด respawn ของผู้เล่น ซึ่งหน้าที่ของมันมันก็คล้ายๆกับเตียงนั่นแหละ แต่ว่าจะอยู่ในรูปแบบบล็อกเฉยๆ และ texture ในเวอร์ชันเก่าของ Crying Obsidian หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ จะว่าไปแล้ว texture เก่าของ Crying Obsidian หน้าตามันก็เหมือนมีแร่ lapis ฝังอยู่ด้านในไม่รู้แฮะ แต่ถ้า retexture ใหม่ให้มันดูมีสีสันมากขึ้นมันก็น่าจะใช้ได้อยู่นะแต่ต่อมาใน Minecraft เวอร์ชัน Beta หนึ่งจุดสาม ก็ได้มีการเพิ่มเตียงเข้ามา เพราะมันเป็นความคิดที่ดีกว่าถ้าจะให้เตียงเป็นจุด reset spawn ในโลกปกติ แทนที่จะเป็นก้อนหินที่มีรูปร่างหน้าตาประหลาด มากำหนดจุด reset spawn ของผู้เล่น ที่จริงแล้วมันไม่มีอะไรสำคัญหรอก ผมแค่แถไปงั้นแหละ และต่อมาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก Crying Obsidian ก็ได้ถูกเพิ่มเข้ามาภายในตัวเกมอีกครั้ง แต่จะมาในรูปแบบอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้าง Respawn Anchor จะทำหน้าที่เป็นจุด Respawn ของผู้เล่น ซึ่งวิธีใช้ก็คือใส่ Glowstone ลงไปใน Respawn Anchor ใส่ได้สูงสุด สี่ บล็อก และเปิดการทำงานของบล็อก โดยที่กดเข้าไปในตัวบล็อกเลย ซึ่งหลักการทำงานของมันมันก็คล้ายๆกับเตียงนอนเลย เพราะไม่ว่าจะกรณีไหนก็แล้วแต่ ถ้าผู้เล่นตายแล้วกดปุ่ม Respawn ตัวผู้เล่นก็จะไปเกิดอยู่ที่ Respawn Anchor จุดที่ผู้เล่นเซฟไว้ และ Respawn Anchor ก็จะสูญเสียชาร์จ Glowstone ไปหนึ่งบล็อก แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้ในที่อื่นนอกเหนือจากใน Nether หรอกนะ เรื่องที่สอง ใน Minecraft เวอร์ชัน Beta หนึ่งจุดสาม ได้มีระบบหนึ่งที่ดูแฟนตาซีสุดๆไปเลย ซึ่งนั่นก็คือถ้าหากคุณนอนในที่โล่งแจ้ง อ่ะ อ้าวทำไมนอนไม่ได้วะ เฮ้ย มันตอนกลางคืนนะไม่ใช่เหรอ เออ กดอีกรอบดิ โอเค นอนได้ละ เมื่อผู้เล่นหลับไปสักพัก ตัวละครของผู้เล่นก็จะตื่นขึ้นมา แล้วก็จะมี monster ยืนอยู่ข้างๆคุณ ซึ่งโอกาสเกิดก็จะมีแค่ skeleton กับซอมบี้เท่านั้น แต่ส่วนใหญ่ที่ผมลองเล่นดูมันก็เกิดแค่ซอมบี้อะนะ skeleton เห็นไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณยังจะฝืนนอนในที่โล่งต่อไป เดี๋ยวนะ นี่มันตอนกลางคืนนะ เฮ้ย ทำไมนอนไม่ได้วะ กดอีกรอบดิ โอเค นอนได้แล้ว ก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตื่นขึ้นมาแล้วจะเป็นตอนเช้าเลย แต่บางครั้งคุณก็ต้องทะเลาะกับเพื่อนข้างเตียงของคุณอยู่ดีอะนะ แต่ฟังก์ชันนี้ก็ได้ถูกยกเลิกออกไปใน Minecraft เวอร์ชัน Beta หนึ่งจุดเก้า พี ห้า เรื่องที่สาม Notch ผู้สร้างเกม Minecraft เคยมีแผนว่าจะเพิ่มระบบเมื่อนอนบนเตียง จะมีโอกาสที่จะโผล่ไปในมิติเกาะลอยฟ้า หรือก็คือ Sky Dimension โดยมีแนวคิดที่ว่าจะเป็นเกาะลอยฟ้า และมีอะไรหลายอย่างที่ตรงกันข้ามกับ Nether แต่เนื่องจากด้วยข้อจำกัดของตัวเกมและ engine ในการทำเกมในสมัยก่อน จึงมีปัญหาด้านการใช้แสงของดวงอาทิตย์เป็นอย่างมาก เอาง่ายๆก็คือมิติเกาะลอยฟ้าและมิติ Overworld จะใช้ดวงอาทิตย์ดวงเดียวกัน ซึ่งการทำแบบนั้นมันจะทำให้ตัวเกมทำงานช้าลง เพราะดูเหมือนว่าแสงจากเกาะลอยฟ้า มันสะท้อนลงมาในโลกปกติ ซึ่งทำให้เกิดเงายักษ์ประหลาดในพื้นโลก Overworld ด้วยวิธีการคำนวณแสงจาก engine ของตัวเกม จึงจำเป็นที่ต้องแยกมิติเกาะลอยฟ้าออกจากในโลกปกติทำให้ไม่สามารถใช้ดวงอาทิตย์เดียวกันกับโลกปกติได้ ดังนั้นแนวคิดเดิมของมิติเกาะลอยฟ้า ก็ได้ถูกเปลี่ยนโฉมใหม่เป็นมิติต่างดาวที่ชื่อว่า The End ซึ่งการทำแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการรีดประสิทธิภาพตัวเกมได้ดีกว่า แต่ผมไม่ยืนยันนะว่ามันจะเป็นอย่างนั้น และโดยแต่เดิมทีแล้ว Sky Dimension ถูกวางแผนไว้สำหรับ Adventure Update หรือก็คือ Minecraft Beta เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ในวันที่ สิบสี่ กันยายน ปีคศ สองพันสิบเอ็ด แต่ Notch ก็หยุดพักไว้จนกว่าใน Nether จะสนุกมากขึ้น ซึ่งก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก นั่นเอง แต่พี่แกลาออกจาก Mojang ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ก็เหลือแค่ Mojang นี่แหละ ที่จะสานฝันของเขาต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ เรื่องที่ สี่ เหตุผลที่เตียงระเบิดจะระเบิดเฉพาะในมิติ Nether และ The End โดย Notch ได้ทวิตเตอร์ข้อความเหตุผลไว้ว่า การตัดสินใจที่จะทำให้เตียงระเบิด เป็นวิธีป้องกันการตั้งค่าการเกิดใหม่ ที่ไม่พึงประสงค์ มันเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับการเล่นเกม แต่ก็ได้มีชาวทวิตเตอร์คนหนึ่งถามกลับไปว่า คุณจะบอกฉันว่านั่นเป็นการออกแบบเกมที่ตั้งใจเอาไว้ แต่ที่จริงแล้ว คุณแค่ขี้เกียจเขียนโค้ดลงไปในเกมเฉยๆซึ่ง Notch ก็ได้ทวิตเตอร์ตอบกลับไปว่า อืม นั่นมัน perfect สุดๆไปเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเรื่องที่ ห้า เมื่อคุณมีสัตว์เลี้ยงเป็นแมว แต่เฉพาะแมวบ้านเท่านั้นนะ สิ่งแรกที่มันจะทำเลยถ้ามันเจอเตียง ซึ่งนั่นก็คือ มันจะขึ้นไปนั่งบนเตียงนั่นเอง เป็นไงน้อนน่ารักสุดๆไปเลย เรื่องที่ หก ช่วงเวลาที่เตียงสามารถใช้นอนได้ก็จะมีดังนี้ ช่วงที่ หนึ่ง คุณสามารถนอนได้ในช่วงที่ฝนฟ้าคะนอง ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็น ถ้าเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง คุณก็สามารถนอนได้เลย แต่ถ้าเป็นฝนตกธรรมดาจะไม่นับนะ ช่วงที่ สอง เวลาเริ่มต้นที่สามารถเริ่มนอนได้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง tick จะเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์กำลังตกดิน เป็นเวลาเริ่มต้นในการนอน และเวลานอนเวลาสุดท้ายที่สามารถนอนได้จะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบแปด tick หรือเวลาที่ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนั่นเอง แต่ยังขึ้นไม่สุดนะสำหรับใครที่นอนดึกก็นอนเวลานี้ได้เลย ยังทันอยู่นะ เรื่องที่ เจ็ด ช่วงเวลาที่ไม่สามารถนอนได้ก็จะมีดังนี้ อย่างแรกเลยคุณไม่สามารถนอนตอนเช้าได้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะ คุณไม่สามารถนอนตอนเช้าได้ เพราะตอนเช้าไม่ใช่เวลานอน และเกม Minecraft ก็ไม่ได้สอนให้คุณนอนกลางวัน ช่วงที่ สอง คุณไม่สามารถนอนได้ถ้าหากมี monster อยู่ในระยะ แปด บล็อก และความสูง ห้า บล็อก นับจากหัวเตียงที่เป็นพื้นสีเขียวนะ แต่ความสูงจะนับตั้งแต่บล็อกที่ สี่ ที่ monster ยืนอยู่ และในเฉพาะ Bedrock Edition คุณไม่สามารถนอนใต้น้ำได้ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะดื่ม Potion Water Breathing ถึงจะสามารถนอนใต้น้ำได้ หรือถ้าผู้เล่นติดสถานะ Conduit Power ก็สามารถนอนใต้น้ำได้เช่นกัน แต่ถ้าเป็นใน Java Edition คุณสามารถนอนใต้น้ำได้เลย โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับ มาถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ บาย เย้